สวัสดีครับวันนี้ตาเลิศตะลอนออนไลน์นะครับก็พาท่านผู้ชมช่องตาเลิศนะครับ มาเที่ยววัดช้างใหญ่นะครับ ตำบลวัดตูมนะครับอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ก็เป็นประวัติ เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับสองหลังน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เทิดทูน วีรกรรมช้างผู้ช่วยกู้ชาตินะครับ นี่ เป็นป้ายเลยนะครับ นี่ครับ วัดช้างใหญ่นะครับ นี่ครับ ที่นี่ก็คือแลนด์มาร์คก็คือพระอุโบสถหลังเก่านะครับ จะมีพระพุทธรูปแล้วก็จิตรกรรมฝาผนังนะครับ นี่เข้ามาก็มีที่จอดรถนะครับ ได้หลายสิบคันอยู่นะครับ เป็นวัดเล็กๆนะครับนี่ครับ ข้างในก็เป็นหลวงพ่อโตวัดช้างใหญ่นะครับนี่ครับ นี่นะครับแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นภาพวาดด้านในพระอุโบสถหลังเก่านะครับ นี่ครับ มาเที่ยวได้นะครับ นี่นะครับ วัดช้างใหญ่ครับตั้งอยู่หมู่ที่1ตำบลบ้านช้างใหญ่ครับตำบลวัดตูมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ปีพ.ศ. 2250นะครับโดยชาวมอญนะครับ ร่วมกับพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศนะครับ แล้วก็ปฏิสังขรณ์ปี 2480 นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดู ก่อนจะเข้าโบสถ์ก็มีเจ้าแม่พิกุลนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นต้นนี้นะครับ นี่ครับ ก็มีชุดไทยสวยๆแขวนไว้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ นี่ครับใบเสมานะครับ นี่เป็นกระเบื้องดินเผาปูพื้นนะครับ ก็มีที่บูชาธูปเทียนนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็เราจุดตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี พระพุทธรูปนะครับที่เราติดทองได้นะครับ องค์กลางก็เป็นรูปปูนปั้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ของเก่าแล้วครับ นี่ครับ ก็จะมีรูปพระอินทร์ด้วยนะครับ อยู่ในซุ้มนะครับ นี่ครับเป็นเทวดานะครับ มีพญานาคนะครับ ก็เก่าแก่นะครับเป็นภาพวาดที่เก่าแก่นะครับ อยู่คู่กับพระอุโบสถหลังนี้นะครับ แล้วก็จะมี เป็น คล้ายๆหลวงพ่อยิ้มนะครับยิ้มนะครับแล้วก็ทาปากสีแดงหมดเลยนะครับ7 องค์นะครับ อยู่ด้านล่างพระประธานนะครับนี่คือหลวงพ่อโตวัดช้างใหญ่นะครับ ก็มีรูปหล่อสมเด็จโตนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ นี่ครับมีพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ พระแม่ธรณีนะครับ ภาพก็ยังแจ่มยังชัดอยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ตาเลิศด้วยนะครับ ก็มีตู้เสียงทายกุมารทองนะครับ รูปนี้ก็หลายร้อยปีแล้วนะครับ นี่นะครับ ลมเย็นนะครับผ่านเข้ามาในพระอุโบสถนี้นะครับ นี่ครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ก็ที่ทำน้ำมนต์ก็ไม่มีนะครับน้ำมนต์แห้งนะครับ นี่ก็เป็นคำบูชาหลวงพ่อโตวัดช้างใหญ่นะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาเที่ยววัดหลวงพ่อโตวัดช้างใหญ่ก็ กด GPS มาเลยนะครับ ตอนนี้ก็สะดวกสบายนะครับ พามาถึงยันวัดเลยนะครับ แล้วก็มาไหว้หลวงพ่อโตกันนะครับ ยังไงตาเลิศก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ